วันนี้ก็พามาชมตลาดต้นไม้ที่สวนจตุจักรกันเลยนะครับ ตลาดต้นไม้ไม้ด่างไม้ต่างๆต้นไม้ ของอะไรทั่วไป ก็บ่ายๆวันนี้เงียบเหมือนกันแต่แดดร้อนมากเลยครับ ก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม ก็ เงียบๆนะครับวันนี้ที่สวนจตุจักรตลาดสวนจตุจักรเลย
เพชรแบบประกายอ่ะประกายเพชรเยอะนะ อ๋อมันจะขาวกว่านี้ใช่ไหม ขาวกว่านี้ อ๋อเราเพิ่งรู้ว่ามันคือคนละสายพันธุ์
ก็มีพวกต้นไม้นะครับวันนี้ต้นไม้ได้เยอะนะ ต้นไม้ แต่ว่าแดดเนี่ย สุดๆเลยครับ ต้นสนตรงนี้โอ้โหต้นใหญ่มาก ต้นสน ตรงนี้จะเป็นไม้ใหญ่อย่างนี้อะไรพวกต้น กามปู ข้างหลังเป็น บาร์ที่ผมเคยบอกว่าเขาจะเปิดแผ่นดีเจ ก็เริ่มมีฝรั่งมา ประปรายนะครับ แต่แดดร้อนมากตรงนี้ เนี่ยฝรั่งที่น่าจะเข้ามาล็อตแรกครับ
ผ่านสี่แยกมาหอนไหมล่ะ
มีต้นหมาก2,600บอนไซเบสิก สวยดีนะ บอนไซ จะดูแต่ฝั่งนี้นะครับ <laughs> ฝั่งนู้นแดดร้อนมาก นี่ 38,000นี่ 58,000สุดๆไปเลย แดดร้อนสุดๆเลยครับ
ได้นะครับฝั่งนี้ก็มีครับ
โอ้ตรงนี้ค่อยมีร่มหน่อย ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ ไม้สวยงามก็มีนะครับ บัวก็มี แคคตัส20 บาทเลยครับเริ่มต้นถูก 20 บาทยังเริ่มต้น ถูกเลย ก็เดี๋ยวเราลัดไปดูอีกฝั่งกันดีกว่าครับโหแดดร้อนมากครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งกันครับว่าเป็นไงบ้าง ตรงนี้เนี่ยมันจะเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ศุกร์กลางคืนเนี่ยจะเปิด เต็มเลยขายเสื้อผ้าขายอะไรอย่างเงี้ย ขายของกิฟต์ช็อปอะไรเงี้ยครับฝรั่งชอบ ตรงนี้ก็ที่จอดรถแล้วครับเดี๋ยวเราเดินทะลุไปอีกเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปตรงประตูมิกครับ ตรงนี้น่าจะขายพวกเทียนหอมครับ พวกเหมือน น้ำหอมเทียนหอมอะไรอย่างเงี้ยก้านธูปหอม จะอยู่ตรงนี้ นี่ก็ร้านขายต้นไม้ดอกไม้ปลอม นี่ก็จะ น้ำมันเทียนหอมอะไรเงี้ยครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้มาโผล่ตรงห้องน้ำเลย นี่มิกเราอยู่นี่นะครับมิก วันนี้ก็ขอจบการสำรวจตลาดต้นไม้ตลาดสวนจตุจักรกันแค่นี้นะครับก็ดำเนินการต่อไม่ไหวแดดร้อนมากเลยครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอสวัสดีครับ